เธอเป็นลูกค้าที่จนที่สุดในร้าน แต่เธอกลับใจกว้างกว่าใคร สั่งทุกอย่างในเมนูด้วยความมั่นใจ และด้วยความรักและเคารพในอาหาร เธอไม่ขอปรับเปลี่ยนอะไรในเมนูเลย เมื่อเทียบกับโต๊ะของคนดังและเศรษฐี กลับดูจุกจิกเป็นพิเศษ พวกเขาขอเงื่อนไขพิเศษตลอด ต้องให้ครัวทำตามที่พวกเขาบอก รสนิยมจุกจิกนี้ทำให้เชฟรู้สึกเบื่อหน่าย โอ้โหดูสิ ไม่เอาเนยไม่เอาครีมไม่เอาข้าวสาลี ไม่เอานมไม่เอาไขมัน ดีที่สุดก็ไม่ต้องกินอะไรเลย ครั้งหน้าจะเอามาแปะที่หน้าฉัน อย่างไรก็ตาม เมื่อเชฟได้เห็นเมนูของจอร์เจีย ความโกรธของเขาก็หายไปทันที แทนที่ด้วยความประหลาดใจและความยินดี เขาเหมือนพบกับคนที่เข้าใจ ตัดสินใจลงมือทำอาหารเต็มที่ให้เธอด้วยตัวเอง เศรษฐีเห็นว่าพ่อครัวใหญ่ลงมือเอง คิดว่าเขามาเพื่อบริการตัวเอง มีรอยยิ้มที่ภาคภูมิใจบนใบหน้า แต่พ่อครัวใหญ่เพียงแค่พยักหน้าอย่างสุภาพ แล้วก็นั่งข้างๆจอร์เจีย ฉากนี้ทำให้เศรษฐีรู้สึกอึดอัดใจอย่างมาก พวกเขาเริ่มคาดเดาว่าตัวตนของจอร์เจียนั้นไม่ธรรมดา ท้ายที่สุดแล้วชื่อเสียงของพ่อครัวใหญ่ ไม่สามารถจ้างได้โดยง่ายด้วยเงิน อย่างไรก็ตามสิ่งที่พวกเขาไม่รู้คือ จอร์เจียเป็นเพียงคนธรรมดาที่รักอาหาร